และสำคัญนะครับตะกี้ตัวต่อไปกาแฟตะกี้ดีไหมครับใครเคยทานบ้างขอมือหน่อย หอมไหม
หอม
อร่อยไหม
อร่อย
นะครับจะซื้อไหม นะครับแล้วตัวต่อมานะครับตัวนี้ครับ พีเอ็มคอฟฟี่ นะครับตัวนี้ครับกลิ่นกาแฟนะครับไม่ใช่กาแฟนะครับกลิ่นกาแฟช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะครับ นะครับมีสารสกัดถึง19ชนิดข้อดีของตัวนี้นะครับคืออะไร ประธานทำออกมาสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายครับเพิ่มความทนทานของร่างกายแต่ความสุดยอดของมันคืออะไรรู้ไหมครับมันจะมีสารสกัดอยู่ตัวนึงครับเรียกเมล็ดลูกชัด เมล็ดลูกชัดตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรครับ ช่วยเรื่องต่อมลูกหมากโดยตรงนะครับช่วยยังไงครับผู้ชายนะครับ100 คน70 คนเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วต่อมลูกหมากโตเป็นยังไงครับเวลาฉี่แถวหัวแม่เท้าเนี่ยครับนี่คือการเริ่มต้นนะครับ พอฉี่หัวแม่เท้าเนี่ยครับต่อมลูกหมากมันเบียดกัน พอมันเบียดกันปุ๊บเนี่ยคราวนี้ไปหาหมอ หมอให้2ส่วนตอนแรกให้ยาปฏิชีวนะมาก่อน ลองทานดูว่า มันได้ผลไหมมันฝ่อกลับมาไหม แต่ถ้ามันไม่ฝ่อกลับนะครับ ขั้นต่อไปคือหมอเขาจะเอาสวนไปตรงนี้ครับเหมือนคนเรามันท่อตัน ขูดออกมาผู้ชายเจ็บที่สุดในชีวิตก็ตรงนี้แหละครับแต่ความสุดยอดของเราคืออะไรครับเมล็ดลูกชัดครับมันไปทำให้ต่อมลูกหมากที่มันโตเนี่ยนะครับ ฝ่อลงมาเรื่อยๆจนมาอยู่ระดับปกติครับ ใครเคยมี ขอมือสามีที่ทานแล้วดีขึ้นบ้างครับมีไหมครับ นะครับเนี่ยครับเห็นบอกทานแต่ซองแรกเลยใช่ไหมที่ดีขึ้น นี่นะครับตบมือพันดีๆหน่อยครับ เรื่องสำคัญนะครับผมบอกเลยว่ามันคือต้นตอของมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับเพราะมันเกิดจากการเบียดกันแล้วมันฉี่ไม่ออกเกิดการอักเสบเลือดไหลเห็นไหมครับแต่ถ้าทำให้มันปกติได้ทุกอย่างในร่างกายดีหมดนะครับเรื่องสำคัญนะครับตัวนี้ยังไม่พอนะครับเห็นไหมครับ มีเห็ดหลินจือด้วยนะครับ ช่วยในเรื่องอะไรครับเพิ่มสมรรถภาพทางเพศของร่างกาย แต่ภาพยังไงครับผู้หญิงจำเป็นไหมหรือบอกผู้ชายจำเป็นอย่างเดียว
ผู้หญิงด้วย
ผู้หญิงก็มีความจำเป็นเหมือนกันครับเนี่ยครับทานของเราผู้หญิงก็ได้น้ำหล่อลื่นมากขึ้นอารมณ์ทางเพศก็ดีขึ้นนะครับนี่คือ PM นะครับและตัวสุดท้ายนะเนี่ยดูครับช่วยในเรื่องอะไรครับมีกระเทียมกระชายโสมหอยนางรมถั่งเช่านี่คือยกตัวอย่างจาก19ชนิดเข้ามานะครับ
ผู้หญิงด้วย